สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สิ้นสุด deadline ไปแล้วนะครับ ในการยื่นซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบที่ 2 ทั้งชีค ยาสซิม และเซอร์จิม แรทคลิฟก็ได้ยื่นไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ชีค ยาสซิมเนี่ยยังคงมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่และมั่นใจในข้อเสนอของเขา ขั้นตอนต่อไปเนี่ยขึ้นอยู่กับครอบครัวเกลเซอร์แล้วฮะ ทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier 2ได้รายงานนะครับ นอกจากนี้ครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าใจฮะว่าจะไม่ได้รับการตอบรับทันทีอยู่แล้วจากตระกูลเกลเซอร์ ก็ต้องรอต่อไปนะ ตอนนี้ ทางคาเวโซฮิโคฮะจาก Sky Sport รายงานว่าเกลเซอร์เนี่ยต้องการที่จะขายอยู่แล้วนะฮะ ขายแมนยูเนี่ยอยู่แล้ว แต่มีเพียงพวกเขาเท่านั้นครับที่จะรู้ราคาของการยื่นซื้อ ผู้อาวุโสบางคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการขายเนี่ยก็ไม่ทราบนะฮะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ และการเสนอราคารอบแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 พันล้านปอนด์นะ อันนี้เขาก็ได้ข่าวมาว่าอย่างนี้นั่นเอง และเมื่อมีไม่กี่ชั่วโมงมานี้นะฮะ ได้มีการเปิดเผยรายชื่อผู้ยื่นซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนครับ คือโธมัส ซีเลียคัส ผู้ประกอบการชาวฟินแลนด์ และเป็นประธานกลุ่ม Nova M ได้ยื่นเทคโอเวอร์แมนยูผ่าน XXI นะ หรือ 21st Century Capital ฮะ ซึ่งเป็นบริษัทในการลงทุน เขากล่าวว่ากลุ่มทุนของเขาเนี่ยจะออกเงินครึ่งหนึ่งของจำนวนเงินทั้งหมดที่จำเป็นในการครอบครองแมนยูครับ และจะขอให้แฟนๆแมนยูเนี่ยบริจาคเงินอีกครึ่งหนึ่งครับ ผ่านบริษัทใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะ หากแฟนๆแต่ละคนเข้าร่วมเนี่ยก็จะบริจาคแค่คนละ 3 ดอลลาร์ต่อ 1 คนเท่านั้น ข่าวรายงานต่อนะครับว่าเขากำลังสร้างข้อเสนอฮะของเขาเนี่ยสำหรับแมนยูด้วยวิธีการที่แปลกใหม่ ก็คือวิธีการที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ฮะ ซึ่งแฟนๆเนี่ยจะเป็นเจ้าของและมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินเรื่องราวฟุตบอลของสโมสรครับ เขากล่าวต่อว่าแฟนๆแต่ละคนเนี่ยที่เข้าร่วมจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงแอปพลิเคชันนะที่แฟนๆจากทุกที่บนโลกสามารถใช้เข้าร่วมเพื่อลงคะแนนตัดสิน จะไม่มีการตัดสินใจใดๆที่ไม่ได้รับการสนับสนุนโดยเสียงข้างมาก ก็ถามว่าเป็นวิธีที่แปลกใหม่ไหม มันก็แปลกใหม่แหละฮะ แต่มันดูเป็นไปได้ยากมากจริงๆ และผมมองว่ายังไงตอนนี้เต็งหนึ่งก็น่าจะยังเป็นกลุ่มทุนกาตาร์อยู่ดีครับ มาดูเรื่องผู้เล่นกันบ้างสักเล็กน้อยแล้วกัน ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าว tier 2เนี่ยได้รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ได้วางแผนในฤดูกาลหน้ากับมาเซล ซาบิเซอร์ไว้ครับ ส่วนยูไนเต็ดเนี่ยจะรอทำการตัดสินเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลครับว่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับเขาหรือไม่ ในส่วนตัวของซาบิเซอร์เองเนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นต้องรอจนจบฤดูกาลนะฮะเพื่อนๆที่เห็นอย่างไรอยากให้ซาบิเซอร์อยู่กับทีมเราต่อหรือไม่ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้ฮะคือข่าวของคลิปนี้นะครับก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ